สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องทุกทุกท่าน อาจเจอกันในคลิปนี้เนาะ อ่ะแนวทางที่เอามาฝากทุกคนนะคะ เป็นแนวทางตัวเลขของเซียนวิสรุตนะคะอ่ะงวดที่แล้วเนาะเดี๋ยวจะมาขออนุญาตแคปหน้าจอกันเด้อ งวดที่แล้ว ให้มาวิ่ง9กับ7บนนะคะ เป็นบนอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อเลขติด 902 นะคะเพิ่นจับคู่ให้นะคะ มาเสามือเลขออกเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นอยากงานนะคะ FC ก็คอมเมนต์ขอเพิ่นหลายแล้วเพิ่นก็อยากงานเพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดให้ นะคะเพิ่นส่งมาให้เสามือเลขออกเนาะหลายคนก็ได้เบิ่งนะคะ ก็คือเพิ่นให้วิ่งมา9กับ7บนนะคะ และก็ติด 902 นะคะ เพิ่นมักแห้งๆเลย นะคะ 9094 ให้2หางตัวเด่นนะคะ ตัวนี้ตัวกันให้มาก91กับ93นะคะ ก็คือ เข้าไปที่ 94 ตรงๆนะคะ เอารอบนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่เขามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง ภูผาชาแนลและก็ฉบาพารวยสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ เข้าไปได้เลยเด้อค่ะตาม เบอร์โทรหรือว่า ID Line หรือว่าสแกน QR code ได้นะคะ เป็นกลุ่ม ส่วนตัวของชบานะคะ ต่อไปนะคะถ้าคนเขาไลฟ์นะคะชบาสิให้น้องแอดมินเพิ่นดูแลเนาะ อ่ะทุกคนค่ะเข้าไปได้กลุ่มเป็นกลุ่มฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ เข้าไปได้เลยนะคะอ่ะมาเบิ่งนำกันแนวทางรอบนี้เพิ่นจัดมาให้ทุกคนเป็นชุดใหญ่ชุดเต็มไฟกะพริบเด้อ นะคะอ่ะของเซียนวิสรุต ให้ FC ก็ติดตามรับชมแนวทางตัวเลขของเพิ่นหลาย ผู้ใดติดตามเพิ่นก็สิได้มาในเฮรอบนี้เพิ่นก็ค่อนข้างสิมั่นใจคือเก่านะคะ บ่แม่นค่อนข้างสิมั่นใจดอกเพิ่นก็บอกใช่บ่าว่า ก็มั่นใจในสูตรเหมือนเดิมนะคะ พาทุกคน หมานพาทุกคนได้เฮแน่นอน นะคะอาจจะเป็นตามที่เพิ่นบอกบ่นะคะ มาดูด้วยกันเนาะ เดี๋ยวผู้ใดที่รอของเซียนพรมคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อส่งมาให้แล้วนะคะสำหรับเลขติดล่างแม่นๆนะคะ ของเซียนพรม รอติดตามกันนะคะ ของเซียนวิสรุตเป็นบนอย่างเดียว บ่ต้องซื้อล่างนะคะซื้อแต่บนเพราะว่าแนวทางเพิ่นมาบนแล้ว จะถูก หรือจะหลุดขึ้นอยู่กับสูตรของเพิ่นเนาะ ทุกคนใครเข้าใจคำว่าแนวทางนำ บางคนบ่เข้าใจเด้อค่ะคำว่าแนวทาง นะคะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าว่าสิออกตัวใด ทุกอย่างเป็นการคำนวณเป็นการคาดคะเนล่วงหน้าอ่ะเลขวิ่ง เลขวิ่งเพิ่นให้มา 3 กับ 1 นะคะ เลขติดบน ให้ 8 ให้ 6 ให้ 5 8 6 5สำหรับเลขติด อ่ะ ที่ถือใจบ่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าจะว่าแนวทางเพิ่นก็น่าสนอยู่เด้นะคะ งามอยู่นะคะ แนวทาง อันนี้ชุดใหญ่ชุดเต็มแบบไฟกระพริบ อันนี้คือในชุด 6 ตัวนี้นะคะ ไม่สนดับ อันนี้คือปล่อยชุดใหญ่ชุดเต็มบ่สนดับนะคะว่าง่ายๆนะคะ ถ้าทุกคนมีติดเลขดับก็เอาไปคัดไปตัดออกได้เด้อคุณพ่อคุณแม่บ่ว่ากันเนาะ บางคนก็สิติดสูตรดับ บางคนก็มันเป็นสูตรเด่นนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เฮาเอามาเว้าให้กันบ่ได้เด้ค่ะ เพราะว่าแนวทางมันสิเว้าแบบใดเนาะฉบับก็สิ แนวทางนะคะ สูตรไผสูตรมันทุกคนเฮ็ดขึ้นมาบ่คือกันแต่ว่าถ้าให้เฮามองใส่เลขดับบนของพ่อกล้วยแล้วนะคะ ทุกคนคะอยู่ในนี่นะคะ ของเซียนวิสรุตเพิ่นนี่นะคะ ไม่ติดดับบนของพ่อกล้วยสักตัวเลย นะคะบ่ติดดับบนของพ่อกล้วยสักตัวเลยนะคะ ถือว่ามีสิทธิ์ลุ้นนะคะ ไม่มีตัวกันเด้อรอบนี้เพราะว่าเพิ่นลงชุดใหญ่ชุดเต็มให้เลยนะคะ วันนี้วันที่ 5เด้อคุณพ่อคุณแม่ ลงให้วันที่ 5อย่าเพิ่งออกไปไสเด้อค่ะ อยู่เป็นกำลังแรงใจใช่ป่ะฮอด8 นาทีเดี๋ยวรอเอาตัวเน้นเพิ่นก่อนบ่ทันละเน้นให้เด้อนี่ มาดู ตัวเน้นนะคะ นี่สองหางนี่ นอกหันเป็นตัวกันตัวรอง ฟันให้สองหาง รอบนี้ 83 กับ 63 กันไว้นะคะ พิจารณาดูนะคะ ใบเก่าใบใหม่ อ่านให้ดีนะคะ อ่านนะคะ วันที่ให้ชัดเจนนะคะ อ่านวันที่นะคะ ในกระดาษนี่ละอ่านชัดเจน บางคนเพิ่นบ่อ่านเนี่ยค่ะ ที่ฉบาเขียนให้เนี่ย บางคนเขามาแคปแล้วก็คอมเมนต์ถาม บนหรือล่างคะจังสินะ บนหรือล่างครับ ถ้าอ่านนี่ก็สิรู้เด้อค่ะ ว่าฉบาให้บนหรือให้ล่างนี่นะคะ อ่ะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุด เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับแนวทางเลขติดล่างแม่นๆของเซียนภูมิเนาะคนส่งมาให้แล้วนะคะ ชบาได้เห็นแล้วนะคะแนวทางผลงาม เลขติดน่าจะเข้าอีก ซึ่งเลขติดของเซียนภูมิยังเดินดีเดินยาวยังบ้านละพาดเลยนะคะ เดินยาวมากนะคะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ ถ้าผู้ใดมีเลขวิ่งดีๆแม่นๆเนี่ยเอามาใส่เลขเพิ่นได้เลยของเซียนพรมเดี๋ยวคลิปหน้าฉบาลงให้นะคะ รอลุ้นนะคะ แต่ว่าฉบาเห็นแล้วล่ะนะคะ แล้วเพิ่นก็มีจับคู่มาให้มีหลักสิบหลักหน่วยของเพิ่นมาให้ปกตินั่นแหละนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เลขหลักเพิ่นน่ะมันบ่นิ่งนะคะ ตัวที่นิ่งที่สุดแล้วก็เข้าทุกงวดก็คือจะเป็นเลขติดเนาะทุกคนก็ได้เห็นแม่นบ่คะที่ฉบาลงคลิปให้ก็ได้เห็นว่าเลขติดของเพิ่นนี่เข้าดีแห้งนะคะ แล้วก็เดินดีมากนะคะ เอาช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะคะ คนก็ท้องเสียหลายแน่เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่ายังอากาศร้อนเฮากินส้มดีนะคะบ่ว่าแต่คุณพ่อคุณแม่เด้ชาวบ้านคือกันนะคะกลับบ้านเมื่อกี้น่ะโอ้ยตำบักหุ่งนี่บ่พลาดมื้อละ2โคกชาวบ้านกินนะคะ เพราะว่าชาวบ้านปกติเป็นคนที่มักส้มตำอยู่แล้วนะคะ ไอ้มื้อใดบ่ได้กินนี่บ่มีค่ะคุณพ่อคุณแม่ส้มตำต้องได้กินทุกมื้อนะคะ มื้อใดที่แบบว่า ไอ้นี่ก็กิน2โคกนะคะ บางเทื่อ3ผู้เดียวคุณพ่อคุณแม่อยู่ผู้เดียวนะคะเดี๋ยวก็ตำขนมจีนเดี๋ยวก็ตำไอ้บักฮุ่งโยงสินะคะเจ้าบ่ามักเป็นคนที่มักกินส้มตำมักกินตำแต่ว่ามันก็อากาศร้อนแบบนี้เฮาก็ระวังท้องเสียเนาะบ่ว่าเฮาสิกินพวกบักม่วงแน่นะคะม่วงส้มแน่นะคะเนาะอากาศร้อนนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะผู้ใดก็ได้นะคะอ่ะจังไรก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะฉบาก็สิฟ้าวถ่ายทำคลิปก็ว่าสิไปกินส้มตำจักหน่อยคือเว้ามาแล้วก็ได้มันอากาศร้อนเพราะว่าเมื่อวานนี้อากาศร้อนแห้งคิดว่าฉบาเมื่อวานฉบาคั้นส้มผักกะหล่ำแหมนะคะผักกะหล่ำฉบาตัดมาแต่อยู่บ้านเพราะว่าคุณแม่ปลูกไว้นะคะฉบาก็เลยเอามานำบัดเมื่อวานฉบาคั้นเมื่อคืนเนี่ยคั้นเมื่อคืนนะคะ 2-3 ทุ่มมื้อนี้เป็นละค่ะนี่บ่ายโมงฉบาซิมเบิ่งกี่ส้มแล้วนะคะเดี๋ยวฉบาว่าสิไปตำบักหุ่งกินกับส้มผักอ่ะนะคะเจอกันคลิปหน้าเนาะคุณพ่อคุณแม่กับแนวทางของเซียนพรมนะคะอ่ะขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ